สวัสดีครับท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะครับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจุดยากันยุงติดยากจุดไม่ติดแล้วก็ใช้เวลานานนะครับวันนี้มีวิธีการง่ายๆที่เราจะนำมาใช้นะครับนี่เราจะใช้เจ้านี่ครับยาหม่องนะครับที่เป็นยาสามัญประจำบ้าน ก็ทุกคนจะใช้แบบยี่ห้อไหนก็ได้นะครับก็จะใช้สิ่งนี้นะครับในการช่วยจุดยากันยุง เราใช้เนื้อของยาหม่องนี่นะครับ มาทาที่ บริเวณ ปลายยากันยุงแบบนี้นะครับ แล้วนะครับใช้ไฟแช็กนะครับในการจุดไฟ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ กันยุงก็จะติดไฟได้ง่ายแบบนี้นะครับและเรานำยากันยุงนะครับวางลงไปบนขี้เถ้าเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ ขี้เถ้าของยากันยุงนะครับที่หล่นเป็นเศษอยู่แบบนี้ก็จะทำให้นะครับยากันยุงนั้น ค่อยๆดับช้าลงแล้วก็จะเพิ่มจำนวนชั่วโมงในการดับนะครับให้มีอายุยาวนานยิ่งขึ้น ก็สำหรับวิธีการแกะยากันยุงนี่นะครับหลายๆคนอาจจะแกะยากันยุง ยากนะครับก็มีเทคนิคง่ายๆเลยนะครับเราเพียงแค่ เนี่ยนะครับขยับ บิดยากันยุงเนี่ยนะครับแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ คลี่ออกทั้งสองด้านแบบนี้ ก็จะทำให้ยากันยุงออกได้ง่ายแบบนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบยังไงหรือ อยากเอาไปทำตามก็สามารถเอาไปใช้งานได้ชื่นชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ